สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้มากินไก่อบนำกันเด้อจ้า อบไก่สูตรไผสูตรมันจ้า อัน มาดีเฮ็ดอบไก่แบบง่ายๆจ้ะหมักไก่ไว้แล้วก็ไปเอาไปต้มก่อนจ้ะ ต้มใส่หม้อใบนี้ล่ะจ้ะต้มให้สุกประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอามาเข้าเตาอบจ้ะ เอาตั้งแต่ตัวไก่เอาน้ำออกจ้ะแล้วก็ อบไปเรื่อยๆให้น้ำมันเขาออกแล้วก็ถ้ามันแห้งเราก็ตักน้ำที่เราต้มไก่น่ะจ้ะ มาราดนิดๆหน่อยๆ เป็นไก่อบแล้วไก่ต้มแล้วก็อบจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กินไก่ต้มอบจ้ามาเด้อมาเด้อ เทิงต้มเทิงอบล่ะจ้าในหม้อใบเดียวนี่ล่ะจ้าพี่น้อง มาจ้าแซ่บๆนำกัน อันนี้เป็นไก่อบกินกับมันฝรั่งต้มแล้วก็กะหล่ำปีม่วงดองจ้าพี่น้อง นี่เด้อจ้าเหลือไก่ครึ่งตัวมาเด้อจ้ามากินไก่อบนำกัน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมขอให้มีความสุขร่ำรวยเงินทองแล้วพบพ้อกันในคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆจ้าคลิปนี้สวัสดีจ้า